พี่เป็นครูเนาะพี่ก็ทำงานเรื่องการศึกษาครับพี่มองว่างานเรื่องการศึกษาเนี่ยเป็นงานที่สร้างผลกระทบแล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงกับสังคมได้เลยเพราะว่าพี่มองว่าครูเนี่ยเป็นหัวใจหนึ่งแล้วก็เป็นกุญแจสำคัญเลยครับที่จะเตรียมอนาคต ก็คือเริ่มต้นที่ห้องเราเนี่ยครับห้องเรียนมันเหมือนกับสังคมจำลองเนาะถ้าเกิดเราอยากเห็นภาพของห้องเรียนในอนาคตเป็นยังไงเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นจากการสร้างพื้นที่ตรงนี้แหละให้มันเกิดขึ้นในห้องเรียนของเราห้องเรียนที่เต็มไปด้วย พื้นที่ของการเคารพความแตกต่าง พื้นที่ของการสร้างพื้นที่ให้มันปลอดภัยพอที่ทุกคนจะกล้าแสดงความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็พร้อมที่จะรับฟังความเห็นที่มันแตกต่างได้พี่มองว่าบทบาทของครูนี่แหละจำเป็นมากๆที่เราจะสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ยังไงให้เด็กมีความรู้เนาะความรู้ที่มันจำเป็นความรู้ที่เอาไปใช้ได้เลยและความรู้ที่ชวนให้เขาได้เกิดทักษะแล้วก็เป็นผู้ที่สร้างองค์ความรู้หรือสร้างนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยจากประสบการณ์หรือจากงานหน้างานของเราทำก็คืองานครูหรืองานการศึกษาเนาะและมากไปกว่านั้นพี่ก็มองว่างานครูเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานเพียงลำพังในห้องเรียนเราเนาะงานส่วนที่2ที่พี่ทำพี่ก็ออกไปทำงานกับชุมชนออกไปทำงานกับ คนนอกวงการการศึกษาเนาะอย่างเช่นเกษตรกรชาวบ้านคนรุ่นใหม่โดยพวกพี่ตอนนี้กำลังทำเรื่องท่องเที่ยวโดยชุมชนครับซึ่งงานเนี้ยมันก็เป็นงานที่เรามองว่ามันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงในอนาคตเนาะอย่างยั่งยืนคือเราก็จับเรื่องของ ทรัพยากรที่จะ ดูซิว่ามันมีทุนมีศักยภาพอะไรบ้างที่จะนำมาสร้างรายได้มาสร้างมูลค่าจากสิ่งที่เขามีอยู่ เราเติบโตจากการสร้างประสบการณ์ของคุณครูท่านหนึ่งเนาะแล้วก็เราเห็นว่าเราจากเด็กหลังห้องเนี่ยมันทำให้เราเห็นศักยภาพของเราแล้วเราก็ลุกขึ้นมาทำอะไรจนกลายเป็นผู้นำได้อันเนี้ยด้วยกระบวนการของครูครับมันทำให้เรามาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นผู้ที่พร้อมเรียนรู้แล้วก็เอาตัวเองไปทำประโยชน์ให้กับตัวเองให้กับเพื่อนรอบข้างให้กับชุมชนได้จริงเนาะพอเรามามีบทบาทมาเป็นครูเราก็อยากจะสร้างประสบการณ์เหล่านั้นให้กับนักเรียนของเราบ้างเพราะเรารู้สึกว่างานเนี้ยมันถ้าถูกสร้างขึ้นเนี่ยมันก็จะเนาะมันคุ้มค่ามากกับการลงทุนกับเยาวชนแล้วก็อนาคตของชาติครับซึ่งสิ่งตรงเนี้ยมันก็ทำให้พี่ตกตะกอนว่าตัวเราเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยเราก็สามารถทำอะไรได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่อยู่กำหนดนโยบายหรือเป็นคนที่มีอำนาจอะไรมากมายเนาะขอให้เราทำแล้วเราพิสูจน์ตัวเราเองเราหาเพื่อนแล้วเราก็ค่อยๆทำอย่างมั่นคงแล้วก็เชื่อในสิ่งที่เราเชื่อเนี่ยพี่ว่ามันก็ ทำให้เราได้เห็นว่าเรามีศักยภาพแล้วเราก็สามารถทำมันได้เหมือนกันนะอะไรเงี้ยครับ พี่อยากพัฒนาตัวเองครับ คนที่จะทำการศึกษาให้กับผู้อื่นเนี่ยหรือสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับผู้อื่นเนี่ยเราเองต้อง สร้างการศึกษาให้กับตัวเองด้วย พี่จะตั้งเป้าทุกครั้งครับว่าไอ้เรื่องนี้ที่เราทำเนี่ยเราจะได้เรียนรู้อะไรกับมัน เรามองซิว่าเราจะได้ความรู้อะไรจากสิ่งนี้ เราจะได้ทักษะสิ่งที่พี่อยากทำมากที่สุดก็คือ อยากใช้เรื่องท่องเที่ยวเนี่ยในการพัฒนาคนควบคู่ไปกับงานการศึกษาที่พี่ทำซึ่งบทบาทหรือว่าทักษะของครูเนี่ยเราเชื่อเรื่องศักยภาพคนเนาะพอคนมันถูกพัฒนาเนี่ยพื้นที่และสิ่งแวดล้อมก็จะถูกพัฒนาด้วยพี่เชื่ออย่างนั้น สิ่งที่พี่ข้ามมาได้พี่ต้องกลับมาทบทวนตัวเองอยู่เรื่อยๆครับว่าเรารู้สึกยังไงกับโอเค ถ้าเกิดเรารู้สึกเหนื่อยก็พักแล้วกลับมาดูซิว่าคุณค่าหรือว่าเป้าหมายภาพฝันที่เราอยากฝันเห็นเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง หรือเราจะก้าวข้ามมันได้อย่างเงี้ยฮะอันเนี้ยมันก็ทำให้ทุกครั้งที่เราทำงานเราก็จะกลับมาดูตัวเอง คุณค่าที่เราอาจเชื่อเป้าหมายที่เราอยากเห็น แล้วก็บทเรียนที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราข้ามไปได้ พี่คิดว่า SDG มีความสำคัญขนาดใหญ่โตเนาะขนาดจำเป็นเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้คือภาพฝันที่ทั้งโลกร่วมกันมองร่วมกันสร้างเป้าหมายเนาะให้มันบรรลุขึ้นภายในเร็วๆเนี้ย 2030 เนี่ยเพราะนี่คือภาพฝันที่ทุกคนฝันเห็นร่วมกัน แล้วก็น่าจะแก้ปัญหาร่วมกันเนาะเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้อยู่พึ่งแค่คนบ้านเราแล้วหรือคนในประเทศเราแล้วเนาะแต่หลายๆอย่างเนี่ยมันต้องอาศัยความเป็นประชาคมโลกเลยเนาะที่จะต้องดูแลแล้วก็สนับสนุนกันให้ถึงเป้าหมายเนาะ จงมองครับว่าเราเนี่ยเป็นกลไกหนึ่งที่จำเป็นมากๆนะเราสร้างการเปลี่ยนแปลงได้เริ่มต้นจากการลงไม้ลงมือทำเนี่ยครับตั้งแต่เรื่องการกินอยู่อย่างเห็นคุณค่าอย่างเคารพมีมุมมองทัศนคติที่บวกขึ้นมองคนอื่นอย่างเข้าใจมากขึ้นไม่ด่วนตัดสินเปิดใจรับฟังเรียนรู้แล้วก็ มีทักษะหลายๆอย่างที่พร้อมจะเรียนรู้แล้วก็พร้อมที่จะ ยืดหยุ่นปรับตัวแล้วก็แสวงหาองค์ความรู้ที่มันจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกับสังคมแล้วก็คนรอบข้างของเราอะไรเงี้ยฮะ ในมุมมองของพี่เนาะเยาวชนเนี่ยเป็นตัว เป็นกลไกหรือเป็นกุญแจสำคัญเลยนะที่จะมาสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ครับเพราะเราคือคนที่จะอยู่กับสิ่งแวดล้อมในอนาคตแล้วเราก็จะต้องอยู่กับความจริงที่มันจะเกิดขึ้นนะถ้าเราเป็นคนอยากเห็นเพราะเรายังจะอยู่ในโลกนี้อีกนานเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมเลยครับอันที่หนึ่งก็คือเข้ามาเรียนรู้เนาะอันที่สองเข้ามาดูซิว่าเราจะทำอะไรได้บ้างกับงานที่เราทำเนาะส่วนผู้ใหญ่เองก็อาจจะต้องเปิดพื้นที่ให้เยาวชนได้ส่งเสียงผู้ใหญ่อย่างพวกเราก็ต้องฟังเสียงของเยาวชนให้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นจุดที่ประสบการณ์ของผู้ใหญ่ก็เจอโลกมาก่อนอาจจะมีมุมมองหรือมีประสบการณ์บางอย่างนะส่วนเยาวชนก็จะมีความรอบรู้แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์อันเนี้ยเราต้องอาศัยประสบการณ์ของทั้งหลายๆเจเนอเรชันเนาะมาพัฒนาร่วมกันมันก็จะนำไปสู่การขับเคลื่อนสังคมที่มันเกิดขึ้นจริงเนาะ